เรามาดูการเขียนเวกเตอร์ใน สอง มิติกันบ้างนะครับ เค้าโครงจะเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้เรา สาม มิติถูกไหมครับอ่ะทีนี้เรามาดู สอง มิติว่าเราจะทำงานเลียนแบบ สาม มิติยังไง อย่าคิดว่าเฮ้ยเรียน สอง มิติก่อนแล้วไป สาม มิติ เพราะว่าคอนเซปต์มันเปลี่ยนเยอะ เพราะนั้นผมเลยเอา สาม มิติมาก่อน แล้วก็ใช้โครงของ สาม มิตินั้นอ่ะมาเปลี่ยนเป็น สอง มิติดีกว่านะครับ อ่ะเริ่มต้นเห็นไหมรูปเดิมเลย แต่ผมลบตัว z ทิ้งไป ก็คือจุดเริ่มต้นเวกเตอร์อยู่ที่ x หนึ่ง y หนึ่ง จุดสิ้นสุด x สอง y สอง เวกเตอร์ชื่อ a เหมือนกันเห็นไหมรูปเดิมเห็นไหมรูปเดิมเขียนเหมือนเดิมตั้งแกน x แกน y จินตนาการแกน x แกน y อยู่ที่จุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ ต้องมี ax ay เส้นบางๆเหมือนเดิมถูกไหมครับ ax ay เส้นบางๆเหมือนเดิมเป็นมุมฉากด้วยอันนี้ อันนี้ผมวาดมุมฉากให้ด้วยนะครับเพราะว่ามันวาดได้ เมื่อกี้เป็นสามมิติเดี๋ยวรูปมันตีกันเยอะไปหมดนะครับ ผมก็เลยไม่วาดนะครับ อันนี้วาดได้ฮะ ax ay ตั้งฉากกันเห็นไหมครับ อยากจะรู้เซตา x เซตา y ด้วยไหมอ้าวอยากรู้ก็มีเซตา x ก็วัดจากแกน x ขึ้นมาหาเวกเตอร์เซตา y อยากรู้ไหมมีไหมรู้นี่รู้เห็นไหมไอตัว az เป็นศูนย์มันก็จะสื่อถึงว่าเซตา z เท่ากับ เก้าสิบ องศา ถ้าคุณเรียน สอง มิติตั้งต้น คุณก็จะไม่เคยคิดถึงเซตา z ใช่ไหมไม่คิดถึง az เป็นศูนย์เซตา z เป็น เก้าสิบ ไม่คิด แต่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมสอน สาม มิติมาก่อนพอเป็น สอง มิติอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันซ่อนอยู่นะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีอะไรที่มันค่อนข้าง tricky อยู่นิดนึงสำหรับ สอง มิติ format เดิมอ่ะ A ของคุณเนี่ยเวกเตอร์ A เท่ากับเวกเตอร์ ax บวกกับเวกเตอร์ ay เห็นว่าเขียน format เดิมเลย หรือถัดมาเขียนเป็นสเกลาใช่ไหมครับ แล้วมี i กับ j ถูกไหมอ่าก็เป็น ax i บวก ay j ax ก็เป็น scalar component อ่า ay ก็ scalar component เหมือนกันเป็นส่วนประกอบในแนวแกน y อ่ะเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ax ที่เป็นตัวหนาก็เรียกว่า vector component ax ตัวเอียงก็เรียกว่า scalar component ขนาดก็เหมือนเดิม a เฉยๆ เท่ากับ square root a กำลังสองบวก ay กำลังสองเรียกขนาดของมันใช้ตัว a เอียงเอียงนะครับ หรือว่าอีกนัยหนึ่งถ้าจะมาเขียนใน format ที่ผมบอกคุณ ขนาดของเวกเตอร์คูณกับ unit vector ก็เขียนเป็น a คูณกับ ea ea คือ unit vector ในทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ a ซึ่งตรงนี้มันสามารถเขียนได้ง่ายๆเป็น cos theta x กับ cos theta y แต่ว่าเวลาคุณเรียนหนังสือปกติมันจะใช้เป็น cos theta กับ sin theta นึกออกไหม นึกออกไหมมันใช้ cos theta sin theta ก็ได้ ถ้าคุณรู้เซตาเดียวก็จบแล้ว ส่วนใหญ่คุณจะรู้เซตาเดียวรู้เซตา x แล้วคุณก็ใช้ cos theta sin theta นะครับ แต่ของผมบอกไม่เป็นไร คุณก็รู้เป็นเซตา x เซตา y ก็ได้แล้วใส่ cos ทั้งหมดเลย เดี๋ยวตอนดูตัวอย่างเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมผมอยากให้คุณทำเป็น cos theta ให้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกตอนโชว์ตัวอย่างให้ดู อี เอ ก็คือ unit vector ในทิศทางเดียวกับ A จุดเริ่มต้นอยู่ที่ x หนึ่ง y หนึ่ง จุดสิ้นสุดอยู่ที่ x สอง y สอง เห็นไหมว่าผมทำ format เดียวกันเลยแค่ผมตัดตัว z ทิ้งไป มันเป็นระบบจริงๆ ผมบอกแล้วมันเป็นระบบจริงๆ ขอให้ทำงานตามขั้นตอนให้ถูกต้องนะครับ ชีวิตคุณจะสบายนิดนึงสำหรับการเรียนวิชานี้ ขอให้มีเวลาเอาใจใส่ด้วยนิดนึงนะครับ อย่าทิ้งทิ้งขว้างๆนะครับ ถ้าไม่ทิ้งทิ้งขว้างๆผมว่าโอกาสผ่านมันก็มีแหละ อ่ะทีนี้มาดู นี่คือสิ่งที่มันเป็น tricky ในสองมิติก็คือว่าพอเราเปลี่ยนไอตัวเซตา x เซตา y เป็นเซตาตัวเดียวเห็นไหมครับ เปลี่ยนมันเป็นเซตาตัวเดียวก็คือเป็นเซตาที่วัดในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาวัดจากด้านบวกของแกน x ฟังช้าๆ ชัดๆ ให้ เอ ไอ ถอดความก็ได้นะครับ จุดสำคัญคือคุณหาด้านบวกของแกน x ให้เจอวัดในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เงื่อนไขของทิศทางทวนเข็มนาฬิกาก็คือว่าแกน z ของคุณเนี่ยต้องพุ่งออกมาจากหน้ากระดาษของคุณแกน x แกน y อยู่แบบนี้แกน z จะพุ่งออกมาหน้ากระดาษคุณถูกไหมครับ ถ้ามันเกิดเงื่อนไขนี้เมื่อไหร่ทิศทางที่เป็นบวกก็คือให้คุณวัดทวนเข็มนาฬิกาจากด้านบวกของแกน x ออกมา เพราะฉะนั้นตัวเซตาตรงนี้ก็เลยต้องวัดในทิศทางนี้นะครับ แล้วพอคุณรู้เซตาตรงนี้เป็นยังไงครับ คุณก็จะบอกว่าเอเซตา x ก็คือเซตาเซตา y ก็คือ เก้าสิบ องศาลบเซตามันก็เลยเปลี่ยนเป็น cos เซตาไซน์เซตาไงที่คุณชอบใช้กันน่ะ เห็นไหมแค่นี้เอง มันก็เลยเปลี่ยนเป็น a cos เซตา a sin เซตาเป็นส่วนประกอบสเกลาของเวกเตอร์ a แล้วเป็นไงครับ คุณก็ชอบใช้ arctan อะไรต่างๆ หาค่ามุมใช่ไหมครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยคุณรู้ ax ay ก็จบแล้วไม่ต้องมา arctan arctan เนี่ยข้อเสียมีไหมครับ มีครับ ข้อเสียเป็นไงครับ มีโอกาสที่จะเกิดการหารด้วยศูนย์ ถ้าไปเขียนโปรแกรมแล้วเจอหารด้วยศูนย์เป็นไงล่ะ จบเลย ไม่เอาฮะผมกากบาททิ้งเลย เพราะนั้นไอ้สิ่งที่หนังสือสอน อาจารย์ท่านอื่นก็สอนตามหนังสือเหล่านั้น arctan ผมไม่ใช้ ผมไม่ใช้นะครับ ถ้าผมเขียนตำราใหม่อีกครั้งหนึ่งผมก็จะไม่ใช้แล้ว arctan ถัดมา arcsin ดีไหม arcsin ดีไหม จะหาเซตาเขาบอกว่าเซตามันจะหาได้หนึ่งค่าในช่วงลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองหรือแปลเป็นภาษาที่คุณเข้าใจก็คือมันจะหาได้หนึ่งค่าในช่วงลบเก้าสิบองศาถึงเก้าสิบองศาได้หนึ่งค่าครับ แล้วก็ไม่มีการหารด้วยศูนย์ด้วยอันนี้ดี ไม่ต้องหารด้วยศูนย์ละ แต่ว่าถ้าคุณหาในช่วงศูนย์ถึงพายเนี่ยมันอาจจะมีสองค่า แล้วคุณไปหามุมในรูปสามเหลี่ยมเนี่ยสำหรับสองค่าเนี่ยมันเป็นไปได้ทั้งคู่ถูกป่ะ เออ มัน มันก็ไม่ค่อยดีอีก เพราะว่ามันมีโอกาส ทำไมต้องทำงานซ้ำซากสองครั้งแล้วไปเช็คด้วย แล้วบางครั้งมันเป็นไปได้สองครั้งด้วยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็กากบาทแต่จางๆหน่อยก็คือผิดผิดพลาดเหมือนกันไม่เหมาะเหมือนกัน แต่ว่ามันก็มีข้อที่เหมาะนิดนึงตรงที่มันไม่ต้องหารด้วยศูนย์เพราะนั้นเหลือใครล่ะเนี่ยเหลือใคร เหลือใครอีกคนนึง arc cos อ่าถูกต้องเหลือ arc cos อีกคนนึง arc cos เป็นไงครับ มีหนึ่งรากจากศูนย์ถึงพาย แล้วก็ไม่มีการหารด้วยศูนย์มีหนึ่งค่าจากศูนย์ถึงพาย เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะหามุมในสามเหลี่ยมก็จบเลย เพราะว่ามุมในสามเหลี่ยมรวมกันได้ร้อยแปดสิบถูกป่ะ คุณหาได้หนึ่งค่ามันก็จบเลยตอบหนึ่งค่านั้นน่ะจบเลย แล้วไม่ต้องหารด้วยศูนย์ด้วย เพราะฉะนั้น arc cos เชื่อผม เชื่อผม arc cos ดีกว่า แล้วมันไม่ต้องหารด้วยศูนย์ด้วยไป arctan ทำไมวะ arctan หารด้วยศูนย์แล้วก็ยุ่งยากอีก มันยังมีปัญหาเดียวกับ arc sin ด้วยนะครับ arctan น่ะนะครับ แต่ว่าผมขี้เกียจเขียน เพราะว่ามันเจอหารด้วยศูนย์นี่จะจบแล้วถูกป่ะ เออโอกาสโอกาสหารด้วยศูนย์เกิดขึ้นนี่จบแล้วไม่เอา เนี้ยใช้ arc cos ดีกว่า เชื่อผมในกรณีที่อยากจะรู้มุมนะ แต่ว่า arc cos เนี่ยมันจะต้องอาจจะต้องดูเครื่องหมายอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้มีตัวอย่างเห็นไหมครับ ดูเครื่องหมายด้วยว่าเฮ้ยส่วนประกอบของแกน y เป็นบวกเป็นลบอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูเครื่องหมายเอาว่าเฮ้ยควรควรจะใช้มุมเป็นบวกหรือเป็นลบ แต่อย่าลืมนะครับว่า พอคุณ drop เรื่องของ theta x theta y ไปแล้วเนี่ยให้มันเหลือเซตาตัวเดียวเนี่ย คุณจะต้องมีการกำหนดทิศทางทวนเข็มนาฬิกานึกออกไหมครับ ทวนเข็มนาฬิกาเป็นค่าบวก ตามเข็มเป็นค่าลบ ในขณะที่ถ้าคุณใช้ theta x theta y ก็ตะบี้ตะบันหา theta x theta y ไม่ต้องไปสนใจเครื่องหมายเลย วัดจากแกนไปหาเวกเตอร์ วัดจากแกนไปหาเวกเตอร์ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นแล้วก็ใช้ไปเลย ต่างกันตรงนี้นะ โอเคนะสำหรับเรื่องของ สอง มิติเนี่ยผมจบแค่นี้ดีกว่า คุณจะเห็นว่ามันมีเคล็ดลับอะไรบางอย่างอะนะครับ เวลาที่คุณไปใช้เซตามันก็จะมีข้อที่จะต้องระวังอีก มันไม่สู้ใช้เป็น theta x theta y ครับก็คือตะบี้ตะบันใช้ไปได้เลย ไม่ต้องระวังอะไรเลย ไม่ต้องระวังอะไรเลยใช้ได้เลยสบายๆนะครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนความคิดหนังสือที่สอนทั่วๆไปหนังสือตลาด คุณถาม เอ ไอ มันก็ต้องให้คุณใช้ sin theta cos theta คุณเชื่อผม แต่เรียนกับผมผมบอกเฮ้ย theta x theta y เชื่อผมสะดวกกว่า ลดข้อผิดพลาดได้มากกว่านะครับ